กินไอศกรีม
อือฮะ
เปิดออก วางไว้นี่ วางไว้นี่ แกะมาแม่วางไว้ให้ มากินไอศกรีมแล้วกันเด้อ
ไอศครีมสวยจังเลย
กินไอศกรีมหลังบ้านแดด ชิวๆ
Jäätelö osui sinulle.
เอากิน
Jäätelö osui sinun kädet.
โอเค ชิวๆหลังบ้าน วางลงไม่เป็นไร
Äiti, voitko sinä hakea mun puhelin?
ไม่เอาพูดเลย กินไอศกรีมก่อน
Minä haken mun puhelin.
แล้วแม่บอกแม่ให้ดูไอศ วันหน้าก็ทำอย่างนี้แหละมากินไอศกรีมให้หมดก่อนแล้วค่อยเล่นโทรศัพท์สิลูก เร็วๆ
Ani läätelö.
ไป
Ani jää. Ani bro. Antakaa leiji, mama.
กิบปิด
Äiti,
กิบปิด
sinä maistat minua ja minä maistan sinun, okei?
เอ๊ะ
Joo.
ทำไมไม่นู่นออกมา
Äiti, maista minun läätelö.
เอากินเลยลูก ไม่เอา ผมอ่ะ ของแรกก็เหมือนกันซ้ำหมา
Minä haluan vähän tuosta pala.
ซ้ำหมาซ้ำหมานั่งลง
Pikkusempi tuo pala.
เอ๊ะซ้ำหมานั่งลง
Voinko minä ottaa pieni pala tuosta?
แม่บอกมันไม่เห็นมันแดด กินให้เสร็จก่อนก็ไปเล่น เล่นโทรศัพท์ไม่งั้นแม่ไม่ให้กินนะแม่เอาไปเก็บนะ วางโทรศัพท์ไว้นู่นที่โต๊ะ กินเสร็จแล้วก็ไปเล่น ไอศครีมคลายร้อน ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยค่ะเด้อทั้งใหม่ทั้งเก่า ขอบคุณหลายๆกะค่อยกะกดติดตามพระเจ้าคือเดียวนะบ่ได้น่ารักของสัตว์เด้
Okay.
ก็ว่าอันเนี้ย ขอบคุณหลายๆ เพื่อได้คำติชมคำมันคุยคำจาไปเลยก็ห้ามาเว้าห้ามาคุยเดี๋ยวเด้อค่อยกับเป็นคนเว้าไม่ค่อยเก่งแต่ว่าคันเว้าคันเว้าเขาคุยเขียนคำ ติชมเข้ามา ค่อยก็ตอบกลับทุก เม้น ห้ามาคุยห้ามาเว้าเดี๋ยว ต่างคนกับต่างประเทศเอ็ดคลิปกับเอ็ดคลิปมีคือเดียว สิคือเดียวแน่ก็เป็นบางส่วน พอห้ามาคุยห้ามาเว้าเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะเด้อ ยินดีตอบรับทุกคอมเมนต์ค่ะ
แม่สวยจังเลย
ดีใจหลายหลาย
แม่เอาสวยจังเลยอันนี้แม่
FC เข้ามา
แม่จันชา
FC ใหม่เข้ามา
โอยนะชันชา
กดติดตามเพื่อกด Subscribe เพื่อ ดีใจหลายหลาย คือถ้าเข้ามาคอมเมนต์ค่อยก็สิเห็น ตาคอมเมนต์ของค่อยว่า คนติดตามใหม่นะ มีคนติดตามใหม่มีคนถูกใจความคิดเห็นของคุณ ค่อยก็สิเข้าไปเบิ่ง คันว่า คลิปนั้นที่เขามาติดตามเฮาเนี่ย ต้องการให้เฮาติดตาม คือเขาเอ็ดซ่องเนี่ยเฮาก็กดติดตามเขา ตอบแทนที่เขาก็ กดติดตามเฮานำนะก็ต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัยกันเนาะ ในโลกของ YouTube เราก็ต่างพึ่งพาอาศัยกัน กินไอศกรีมค่ะ กินไอศกรีมไปเว้ากันไปคุยกันไป เธอได้ความคิดเห็นเรื่องกับเขามาแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์ข้างล่างเตอร์คลิปนะคะเด้อ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์ บรรยากาศดีดีมื้อนี้นะสงสัยสิติดลบเอ๊ะไม่แม่นติดลบ สงสัยสิ20กว่าดีกรีพุ่นแล้วมื้อนี้
ไม่แบ แม่
มนนี่นะ เป็นคนอุดร เป็นคนบ้านนาแก เอ้ยเป็นคนบ้านนาแกภูดินอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี บ้านนาแกภูดินตำบลบะเยาอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะเด้อ
Äiti, mä en halua enää video.
อืมก็จบ ผู้เราได้ ผู้เราอยู่เคยคือว่า บ้านเคยเดียวกันถ้ามาคุยเดี๋ยวได้เด้อค่ะเด้อ ถ้ามา คุยเหม็นถ้ามาคุยเดี๋ยวเตอร์คลิป สำหรับคลิปนี้กัน ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ monni channel สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ